วิธีแก้ปัญหาบาร์โค้ด อี เอ เอ็น สิบสาม ในโปรแกรม Bartender พิมพ์ออกมาแล้วไม่มีหาง วิธีนี้แก้ปัญหายังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Bartender นะครับ จากนั้นนะครับไปเลือกบาร์โค้ดนะครับ อี เอ เอ็น สิบสาม มานะครับ โอเคก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูก่อนนะครับ สักชุดหนึ่ง นะครับ คอยดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ หางมันขาด อ่ะ สังเกตดูได้นะครับ ที่หลังเลขเจ็ดนะครับ มันจะมีแบบยื่นออกมายื่นมาอีกนะครับ ยื่นเลยแบบแถวเดียวกันออกมานะครับ แต่นี้มันคือมันเสมอกันหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีการแก้ยังไงนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่บาร์โค้ดนะครับ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ ไปที่การใช้สัญลักษณ์และขนาดนะครับ แล้วไปที่ควบคุมความร้อนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จากเดิมนะครับ รหัสแท่งควบคุมโดยเครื่องพิมพ์และข้อความควบคุมโดย Bartender นะครับ จากตัวนี้นะครับเลือกเป็นตัวที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นรหัสแท่งและข้อความที่อ่านเป็นภาษาได้ ควบคุมโดย Bartender นะครับ ให้เลือกเป็นตัวที่สองนะครับ จากนั้นตกลงนะครับ แล้วก็ปิด เดี๋ยวเรามาพิมพ์กันดูอีกทีนะครับ สังเกตดูครับทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ มันมันขาดนะครับ มันมันเท่ากันหมดนะครับ ตอนนี้ก็มียื่นออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ จะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง ตัวมีหางกับตัวไม่มีหางนะครับ อันนี้คือตัวก่อนนะครับ ที่เรายังไม่ได้ตั้งค่านะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับ มันจะ เรียบเสมอเท่ากันหมดนะครับ มันจะไม่มีที่มันยื่นออกมานะครับ อันนี้คือแก้ออกมาแล้วนะครับ ก็หาง นี่ครับ หางทั้งหน้าทั้งหลังก็มีแล้วนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ตัวบาร์โค้ด อี เอ เอ็น สิบสาม ในโปรแกรม Bartender นะครับ พิมพ์ออกมาแล้วไม่มีหางนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับ หรือมีปัญหาอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ POSPAK นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พอสแพค ดอท คอม ไลน์ Official Account at POSPAK เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก หนึ่ง สอง หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ